สวัสดีครับผมวันนี้ลุงจอร์ส ดอดลุยสวนนะครับ มาดูผลงานของอัศวินที่สวนกุ้ยช่ายนะครับของพี่เอียงนะครับอยู่ที่ห้วยภูนะครับแต่เนี้ยเดี๋ยวจะมาดูเอ่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ลุงจอร์ส ดอดลุยสวนเนี่ยได้มาฉีดพ่นอัศวินลงไปนะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับกอเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะจะมีความเจริญเติบโตนะครับแข็งแรงขึ้นนะครับมีทั้งกอเล็กกอใหญ่นะครับบางกอเนี่ยก็มีการออกดอกแล้วนะครับ เพราะนั้น ผลลัพธ์ของอัศวินเนี่ยส่วนใหญ่ภาพรวมเนี่ย ก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับมี การแตกหน่อเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมาเปรียบเทียบกับในส่วนที่เราไม่ได้ฉีดพ่นอัศวินนะครับต้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังไม่โตมากยังแกนๆกันอยู่นะครับวันนี้ได้มีการฉีดพ่นซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ เราจะมาดู นะครับผลลัพธ์ของอัศวินนะครับว่าหลังจากฉีดพ่นแล้วเนี่ยการแตกกอการออกดอก กอที่ใหญ่ขึ้นดอกที่มากขึ้น นะครับยังไงอาทิตย์หน้านะครับตามลุงจอร์ส ดอดลุยสวนมานะครับที่สวนพี่เอียงนะครับห้วยภูครับ อาทิตย์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ